หมอนปรับสรีระคอช่วยแก้ไขปัญหาอาการปวดคอค่ะ ใครที่นอนหมอนใบเดิมแล้วยังมีอาการปวดคอ หรือว่าเปลี่ยนหมอนมาหลายใบแล้วก็ยังมีอาการปวดคอนะคะ วันนี้แอมจะมาแนะนำหมอนใบใหม่ของทาง Bewell เลยค่ะ นั่นก็คือหมอน Memory Foam รุ่น ERGOCURVE นั่นเองค่ะ หมอนตัวนี้นะคะจะเป็นหมอนนวัตกรรมใหม่เลยค่ะ ที่จะมาแก้ไขปัญหาปวดคอได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ หมอนตัวนี้นะคะจะออกแบบร่วมกับนักกายภาพบำบัดค่ะ สามารถรองรับได้ตั้งแต่กระดูกสันหลังคอ ซี หนึ่ง ถึง ที หนึ่ง เลยค่ะ ก็คือรองรับตั้งแต่กระดูกสันหลังคอของเราทั้งหมด จนถึงกระดูกสันหลังส่วนอกด้านบนนั่นเองค่ะ หมอนตัวนี้นะคะนอนได้ถึง สอง ด้านด้วยกันค่ะ จะมีด้านตัวที่ยื่นๆออกมาเนี่ย อันนี้จะรองรับสำหรับการนอนหงายค่ะ แล้วก็มีด้านที่หมอนมันจะสูงขึ้นมาเนี่ย อันนี้สำหรับการนอนตะแคงนั่นเองค่ะ แล้วก็หมอนตัวนี้นะคะ ยังมีร่องกระจายน้ำหนักของศีรษะด้วยนะคะ ที่จะช่วยทำให้หมอนเนี่ยไม่ดันศีรษะเกินไปขณะนอนหลับนั่นเองค่ะ พร้อมด้วยปลอกหุ้มแบบ two in one ด้วยกันค่ะ ก็คือมีด้านเย็นแล้วก็ด้านนุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็หมอนตัวนี้นะคะยังมีถึง สาม ไซส์ค่ะ